โอ้นี่บอกเลขธูป
พิชิต
อ่าดูกันเด้อสุบซุมซุม
น้ำแดงหนึ่งขวดกับเงินอีก
ฮะ เจ็ดสี่สองตัว
คุณกรกนกเครื่อง
เจ็ดสี่กับสี่สาม
เงินห้าสิบบาทธวัชชัยคำนึก
เท่าไหร่ก็
เหล้าเล็กหนึ่งขวดไก่หนึ่งตัว
เจ็ดสี่กับสี่สามพันคูณพันเอา
เราที่มาเส้นไหว
อ่ะนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับอ่ะวันนี้เราหนึ่งปีมีครั้งเดียวนะครับผมนะครับเลี้ยงปู่ตา
กินเบิดนี่ตาย
นะครับบ้านน้อยกระทุ่มทองนะครับผม มื้อนี้จะพานะครับมาลุ้นโชคกันนะครับ
แตกกันแล้ว
เลขธูปนะครับ ออกทุกปีนะครับ ออกทุกปี ออกทุกปี
ปีนี้
บาสเมื่อนี้มันก็ได้ใส่เสียงามแท้ใส่แล้วรวย ภายในสิรวยเรางวดนี่ ฮะแปดเก้าเก้าสาม ฮะเนี่ยอยู่ใส่ละทูบอยู่ใส่ บ่อ๋อนั่น บ่แต่เบิ่งหลังไฟหลังไฟสีหมานเข้ากันนะเด้พี่โอ้แปดหนึ่งงามกว่าหมูตัวนี่ ฮะ แปดหนึ่งคืองามแท้ ฮะนั่นเด้ของเจ้าแปดหนึ่งอันนี้หกสี่
พระพุทธศาสนา
ใส่แล้วรวยเฮ้ยมีแต่ผู้เอาเตาะไอแตะเนาะ ฮะ ฮะ ใส่ใส่เสือแล้วรวยแต่มีแต่ผู้เอาเตาะไอแตะเนาะ
มันหัวซื้อให้ตัวไม่นะคะ
ว่า
โอ้ครับก็
อ่า
เราไปเราเราเบิร์เราไปยังไง
ตัวนี้มันยังงามอยู่นะป้าดพี่น้องเขา
ตายพอดี
อ่ะเอ้ยน้องแก้วตา เดี๋ยวเบิ่งในรุ่นเลขทูบกันงาผู้เฒ่าผู้แก่
ครับก็ดีใจ
นะครับ พี่น้องเอาเอามาซอยกันนะครับ เลี้ยงปู่ตา ดูกันนะครับ นี่พ่อจำ
ผู้ไฟบ่หลายเรื่องบ่หลายคนไหนแต่ว่า
เอาไปเลยครับท่านอบต เป็นจังไดเป็นจังไดเฮาค้างไก่ค้างงัวค้าง งัวค้างควายเฮาปีนี้
ดีดีดีครับ
ฮะ
ทุกอย่างเลยบ้านเขา
ดีบ่ทุกอย่างบ่ อ๋อ คนนี้มาไหนคนอะฮักกันห้องประกันบ่
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง จังซี่แล้วมันบ่ อ่าดีหมดเนาะ ค้างงัวค้างควายค้างคนอ่าดีหมดนะครับ พอ
ดีใจอยู่
ปู่ตานะครับ ผู้ปกปักรักษาหมู่บ้านเฮา นี่
เป็นร้อย
ปีใดเนาะจะได้หุ่นใหม่เพื่อนหน่อยเนาะฮะ นี่พอจำแม่จำ คน หาเลขทูบก่อน
ขออนุญาต แรก
โอ้นี่บอกเลขทูบ
พิชิต
อ่าดูกันเด้อสุซูมซูมซูม
คุณสุวรรณชุม
หกห้าหนึ่งโอ้มันถือเลขอันตัวนี่ ถือเลขดังตัวนี่ เลขทูบเขานี่ออกทุกปีเลยเนาะ เลขทูบปู่ตา หก ห้าหนึ่งอ๋อพี่น้องเอาไปลุ้นกันเลย ออกทุกปีปีเลขทูบนะครับ ออกทุกปีอันเลขนั้นได้เลขน้ำมนต์ได้เป็นยังไงมีบ่
น้ำมันบ่มี
บ่มีเนาะได้แต่เลขทูบ
เลขถูก
ได้แต่เลขทูบนะครับนี่ หกห้าหนึ่งอ่ะถูกก็เลขดังเลยนะครับ ตัดเล่นเอาเด้อ หกห้าหนึ่งหกห้าหนึ่งนะครับ
ขวดพร้อมเงินอีกหกสิบบาท
หกห้าหนึ่งนะครับ เลขธูปนะครับ
คุณจีรพัฒน์
จุดที่ศาลปู่ตานะครับ
เหล้าใหญ่หนึ่งขวดและ
หนึ่งปีมีครั้งเดียวนะครับ
แม่จรัส
ออกทุกปีนะครับมาออกทุกปี
จันทเสริมชนะหารไก่หนึ่งตัวเหล้าเล็กหนึ่งขวดแล้วก็เงินอีกหนึ่งร้อยบาท
เอาอีก
เป็นที่ไหนเลขว่านี่ ได้ไป
มันออกน้ำก้นเนาะ
อ๋อน้ำก้น
อีกห้าสิบบา
โอ้
ท
เดี๋ยวจะมาถามทีหลังกันเจ้า เจ้าช็อตหลังนะเจ้า
เกซี่น้ำรถ
ฮะ เจ็ดสี่สองตัว
เกซี่กับ
คุณกรกนกเพื่อน
เจ็ดสี่กับสี่สาม
ห้าสิบบาทพระวัดใจคำนึก
เท่าไหร่ก็
เหล้าเล็กหนึ่งขวดไก่หนึ่งตัว
เจ็ดสี่กับสี่สามพันคูณพันเอาพี่น้อง
พันหัวหมู
ด้านหลังทั้งนี้ก็เป็นแม่ครัวแผนกอาหารนะครับนี่แผนกอาหารโอ้แผนกอาหารครับแผนกอาหาร ใส่ละรวยสี่เจ็ดสี่เจ็ดคันนี้เด้ออันนี้หนึ่งหนึ่งโอ้คันนี้
อยากได้สี่
โอ้ศูนย์เก้าเอา
คุณโอตามิบริจาคเงินหนึ่งร้อยบาท
โอ้อาหารอุดมสมบูรณ์นะครับ
ไปมันมันเด้อ
มันมาเนื้อเลขทูบอืมเลขทูบเลขทูบเลขทูบหกห้าหนึ่ง
ห้าหกหนึ่ง
หกห้าหนึ่งโอ้ยกลับกันกลับกัน
ห้าหนึ่ง
ฮะตัวไหนเลขทูบอ่ะ
หกห้าหนึ่งหกห้าหนึ่งอย่าลืมเด้อ
ของแท้ของแท้ออกทุกปี ออกทุกปีนะครับ
คุณแก้วหวานหนึ่งหม้อใหญ่เหล้าใหญ่
อ่ะ
เหล้าใหญ่ไก่
ประกาศ
ตัวและผลไม้
ผู้บริจาคแนะนำผู้บริจาคอ่ะ
แม่พัศนีหอมจันทร์เหล้าใหญ่หนึ่งขวด
หนึ่งปีมีครั้งเดียวนะครับ เลขทูบเลขยังไงออกทุกปีนะครับเด้อพี่น้องออกทุกปี
อนุสรณ์บั้งไฟสามบั้ง
เฮงๆปังๆกันเด้อพี่น้องเอาไปลุ้นกันนะครับ
ตัวขนมหวานหลายอยู่หนึ่งถาดอ่าแต่เอาไว้ค่ะเห็ดอีกอ่าคุณวลัยพรตาบำรุงหกสิบบาทร้อยบาท
อ่าสวัสดีครับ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 โอ้พอจำพอจำไปไหนเนาะเป็นไหนเฮาปีนี้ข้างงัวข้างกล้วย
ทางผลก็ดีอยู่ผลดี
อ่า
เออผลดีอ่าผล
แม่สาวนี
หลายเออทางคนก็ดีคนสุขภาพดี
ครับ
เออคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอยู่ดอกหน้าซื่นตาบานมีความสามัคคีกันดีอยู่
อ่า
เออจากเบิ่งทางไกลนะเออ
ไม่ว่าจะเป็นคางงัวคางควายคางคน
ทางควายก็
อินจันทร์
ทางควายนี่ทำงานให้ประชาชนหมู่บ้านกันดี
ครับ
ดีมันเรืองรวงขึ้นดีสวยงามบ่บิดบ่งอนะ ภาพรวมแล้วก็คือมันดี
ดี
ดีครับ
ครับผม
ครับอาลาทุอัน เสียงบังไฟก็ขึ้นเสียงผู้ก็ดังดี
ก็ขึ้นดี ครับ
เออ
ธูปเสียงไทยก็ดี
สูบเสียงไทยก็ดี
เท่าไหร่ล่ะ
เอาตัวไหนเนาะ
<laughs> ไปไหนพ่อจำ
เออถามบ่จำนะ
ฮะ หกห้าหนึ่งบ่
หกห้าหนึ่ง
อ่าพี่น้องเอาไปรุ่น
หกหกหนึ่งไปซะละ
อ่าหกห้าหนึ่งธูปเสียงไทย
เออ
ออกทุกปีได้เหรอเนาะ
เออ
ของของออกทุกปีอยู่เด้
บอกกันบอกกัน
บอกกันบอกกันพี่น้องฝากบอกกันเด้อ โอ้ โอ้ท่านั้นจุดเสี่ยงท่านั้นน่ะ
ทั้งนั้นก็รวย
<laughs> ท่านั้นจุดเสี่ยง
จุดเสี่ยง
โอ้ ท่านั้นจุดเสี่ยงนะพี่น้องเด้อ
รวมเงินวันนี้นะคะได้
ผู้ใหญ่บ้านเฮามื้อนี้เสิร์ฟดีเนาะผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบบาท
ครับผู้ใหญ่บ้านเด็กเสิร์ฟเรื่องมื้อนี้
บริการประชาชน
ครับเออ
นี่รายจ่าย
ใส่เสื้อนะโอ้เสื้อนี่ก็สีนี่คืองามเลยเนาะ ใส่แล้วตอเตะทุกคนเนาะ
ไอ้จักสีนะเด้อ
<laughs> เออว่าพวกนี้ใส่แห้งตออคัก สองเจ็ดออกก็ต้องสองเจ็ดนั่น อ่า เมื่อเมื่อนี่มันจะออกข้างหลังพอดี เออ
มืออื่นนี่ล่ะมือรวยอีกอ่ะ
อ่ามืออื่นมือเฮ้ยนะครับวันที่สอง
วันที่สอง
วันที่สองครับวันที่สอง
แม่ทองย้วย
อย่าลืมเด้อเลขทูบ หกห้าหนึ่งนะครับ
แม่อุไร
เลขทูบหกห้าหนึ่งนะครับ
แม่แสงจันทร์
นะครับ งานเลี้ยงปู่ตานะครับ บ้านน้อยกระทุ่มทอง ครับบ้านน้อยกระทุ่มทอง หกห้าหนึ่ง เฮงเฮงปังปัง เลขทูบหกห้าหนึ่งนะครับผมทุกคนเม็ดเดียวตัวเดียว เม็ดเดียวตัวเดียวหกห้าหนึ่ง อ้าวนะครับ จุดเสี่ยงทางนี้ด้านนี้ด้านนี้จุดเสี่ยง
แม่ครัวด้วยที่บริการนะครับ โดยเฉพาะ ผู้ใหญ่บ้าน
เลขทูบเด้อทุกคนนะครับ
นำทีมงานบริการ
ลองเอาไปลุ้นดูนะครับหกห้าหนึ่งนะครับ
เบิ้งผู้เฒ่าผู้แก่
ครับงานเลี้ยงปู่ตานะครับ เลี้ยงปู่ตา หกห้าหนึ่งนะครับออกทุกปีนะครับ เม็ดเดียวเลยนะครับ
ของ
หกห้าหนึ่งนะครับหกห้าหนึ่งตัวเดียวเม็ดเดียวเท่านั้นนะครับ เฮงเฮงปังปังครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ต้องกินสุคน
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม